มายังอยู่ในวงการไอดอลเกาหลีครับล่าสุดครับทางต้นสังกัดของวง
ครับ
BTS ประกาศเลื่อนทัวร์ในอเมริกาเหนือแล้วเนื่องจากโควิด -19 ครับ
ครับ
ทาง Big Hit Entertainment นะครับต้นสังกัดของวง BTS ครับได้ประกาศเลื่อนการทัวร์คอนเสิร์ต Map of the Soul นะครับในอเมริกาเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตามกำหนดเดิมครับทางวง BTS เนี่ยจะต้องเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกาเหนือในระหว่างวันที่ 25 เมษายนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พุ่งแซงประเทศจีนไปแล้วครับทางให้ทาง Big Hit Entertainment นะครับไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเลื่อนการทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาเหนือออกไปแต่การเลื่อนครั้งนี้ครับไม่ได้เป็นการยกเลิกนะครับเพราะทางต้นสังกัดเองจะประกาศตารางวันและเวลาการจัดทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาเหนือใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
คือเขาบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นก็จะสามารถทัวร์คอนเสิร์ตได้อย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยทาง Big Hit Entertainment ครับหวังว่าแฟนๆ จะเข้าใจถึงสถานการณ์ในตอนนี้ และขอบคุณแฟนๆ ที่อดทนรอฟังการประกาศโดยทาง Big Hit เองนะครับยืนยันว่าจะจัดทัวร์คอนเสิร์ตให้มีความปลอดภัยต่อสุขภาพของทุกคนให้มากที่สุด
นะ
ครับรอ
25 เมษาโอ้โห
มันไม่ทันหรอก
ยังไงก็ต้องเลื่อนไปผมว่ามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็ยังคงเสี่ยงๆอยู่นะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ